สวัสดีครับ ชาว Facebook ชาว TikTok ชาว YouTube นะครับ ตอนนี้กัญญาศรีวิเชียรก็ได้มากราบไหว้สักการะท่านท้าวอุเทนนะฮะเจ้าเมือง ประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม นะฮะ เมื่อเช้ากัญญาศรีวิเชียรกับคุณพ่อก็เดินทางด้วย รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมน้องสายบุญนะครับ ก็จะมาล้างห้องน้ำที่วัดจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ ก็ได้มากราบไหว้สักการะขอพรเจ้าเมืองนะฮะ ท้าวอุเทนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ จะเดินทางไปล้างห้องน้ำวัดแล้วนะครับ ก็จะมีวัดใกล้ๆอยู่สองวัดใกล้ๆแล้วแบบนี้นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะฮะ กัญญาสิบเทียนวันนี้ก็พาคุณพ่อมาด้วย อ่ะ ว่าต้นใหม่นั่นแหละพ่อ นี่ครับน้องสายบุญ นะฮะ เดินทางตั้งแต่ตี 5:25นะคะมาถึงนี่ก็ 10 โมงกว่านะคะก็ทานข้าวทานอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ขับมาเรื่อยๆนะครับ พักรถพักลาด้วยนะฮะ ระยะทางก็100 กว่ากิโลนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไป ล้างห้องน้ำก่อนนะครับ